ใช่ไหมล่ะ ต้องเป็นผู้ที่เลี้ยงง่ายดิมีอย่างมีอะไรก็ฉันอย่างนั้นยกเว้นเนื้อสิบอย่าง นั่น หนึ่งไม่รู้ไม่เห็นและไม่รังเกียจ แต่ถ้ารู้ถ้าเห็นถ้ารังเกียจจะไปฉันโดยเด็ดขาด นี่นึกว่าเคยฉันอะไรที่บอกว่าไอ้ไอ้นั่นให้ลูกให้หลานเห็นไหมก็ดังที่พูดได้ฟังเมื่อกี้ เวลาเขามีงานปั๊บถ้ารู้ว่างานนั้น มีการฆ่าเกิดขึ้นหลวงปู่ไม่แตะ ยกเว้นเขาไปเอาของที่ตลาดที่เป็นซากสัตว์ต่างๆแค่นั้น เห็นไหมเราสอนลูกศิษย์นี่ ลูกเราเนี่ยเห็นไหม ไม่มีใครนะที่จะไปฆ่าสัตว์ชีวิต ในงานนั้นนั่นที่เคารพเรา จัดงานขึ้นขึ้นบ้านใหม่ขึ้นอะไรก็นั่นก็มีของอยู่ที่ตลาดทั้งนั้น เราก็บอกว่านั่นแหละคือความพอดี จะสามารถออกจากป่าและออกจากความมืดได้ อย่างนั้นมันมันก็มันก็ไม่พอดีสักอย่างนี้ใช่ไหมมันก็อยู่ในความมืดมนตการต่อไปนะนี่จัดงานบวชฆ่าวัวฆ่าควาย ทำบุญกฐินฆ่าวัวฆ่าควายดูสิว่า วัวควายร้องอู้กู้ จะได้บุญได้กุศลได้ยังไง ทำบุญกฐินวัวควายตายไปกี่ตัวเห็นไหมเขามาว่าเรานั่น เนี่ยก็ทำบุญให้พ่อให้แม่แล้วนี่เขาฆ่าวัวไปตั้งสี่ห้าตัวนี่ยังจะบอกว่าไม่ได้บุญได้กุศลอยู่เหลือเขาว่างั้นเขามาว่าเราชี้หน้าด่าเราวันนั้นเห็นไหมที่เรามาอยู่นี่ใหม่ๆนั่นพูดเรื่องเก่าก็เหมือนเรื่องใหม่นั่นแหละ เราไม่เคยลืมนะ เราสลดหดหู่นะ นี่ชาวพุทธเรามีแค่นี้เหรอ แล้วครูบาอาจารย์ไม่สอนเชียวเหรอที่อยู่ในวัดวาอารามนั้นๆนี่เราไม่เข้าไปยุ่งกับทางโลกนะ นี่พ่อพูดถึงเรื่องทางธรรม สอนเขาที่ เขาจะทำอะไร มันก็เรื่องของทางโลกเขาแหละแต่ว่าเราต้องสอนเขาเสียก่อน นั่นเขาจะทำอย่างนี้อ่ะเรื่องของเขาละ เห็นไหมนี่เราต้องสอนเขาเสียก่อนว่านี่บุญต้องทำอย่างนี้เกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ นี่ไม่ใช่ว่าฆ่าวัวฆ่าควายเป็น โหหลายสิบตัวอย่างนี้นี่ ฆ่าหมูฆ่าหมาเป็นหลายสิบตัวอย่างนี้นี่มันจะได้บุญได้กุศลได้ยังไง นี่ตัดสินปัญหาได้ไหม นี่แล้วก็ โยมเข้ามาพูดแบบนั้นนะ